อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ภายในสงบนิ่ง พลังภายนอกจึงเปี่ยมล้น เนื้อหา ตัดทอนความทะยานอยาก เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง วิถีของอริยบุคคลมีอีกสองประโยค คือ การรักษาความสมดุลระหว่างการตัดทอนและเสริมสร้าง หากจิตว่างเปล่าสงบนิ่ง และสุขภาพแข็งแรง กิเลสจึงตกตะกอนอยู่ก้นบึ้ง จิตจึงเปี่ยมด้วยพลังเปี่ยมล้น ร่างกายกระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวา พลังแห่งความชอบธรรมแผ่ซ่าน การปฏิบัติตนจึงถูกต้องตามทำนองคลองธรรม นี่คือประสิทธิผลของตัดทอนความทะยานอยาก เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ประโยคเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง หากแปลตามอักษรจีน หมายถึง การเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ตามหลักการแพทย์จีนแผนโบราณ จะเชื่อว่า หากเลือดลมของไตไหลเวียนได้คล่อง จะส่งผลให้กระดูกแข็งแรงไปด้วย ร่างกายจึงมีเรี่ยวแรง ผู้ที่เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงได้ แสดงว่าภายในของเขาเต็มเปี่ยม ประโยค ตัดทอนความทะยานอยาก ในที่นี้หมายถึงการทำสิ่งที่ปะทุออกมาจากจิตให้อ่อนตัวลง จึงทำให้จิตอ่อนโยนขึ้น เมื่อจิตอ่อนโยนจึงไม่ยึดติด จิตจึงกว้างใหญ่และโอบอ้อมอารี อารมณ์จึงมั่นคง ไม่ขึ้นขึ้นลงลงอย่างฉับพลัน เมื่อจิตปลอดโปร่งกระจ่างชัด ความฟุ้งซ่านจึงไม่เกิด ดังนั้นการตัดทอนความทะยานอยาก จึงเปี่ยมด้วยสภาวะของความอ่อนโยนและสงบนิ่ง อยู่ในศีลในธรรม และไม่ทำร้ายผู้อื่น คำว่าตัดทอนในเต้าเต๋อจิง มีความหมายว่า ทำให้อ่อนโยน ซึ่งเป็นสิ่งที่งดงาม ดังในบทที่ 55 ที่กล่าวว่า กระดูกเอ็นที่อ่อน แต่มือกลับยึดได้แน่น การที่มือของทารกยึดได้แน่น เหตุเพราะทารกน้อยมีสมาธิตั้งมั่น และเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ไม่คิดวอกแวก และบทที่ 40 กล่าวว่า ทวนวิถีเป็นการเคลื่อนไหวของเต้า ความอ่อนโยนคือบทบาทของเต้า แสดงให้เห็นว่าการผลักไสและส่งเสริมซึ่งกันและกัน เป็นพลังการขับเคลื่อนของเต้า และพลังความอ่อนโยนคือประสิทธิผลของเต้า ดังนั้นความอ่อนโยนจึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ คือปัญญาอันลึกล้ำ และคือประสิทธิผลของฟ้าดินรวมเป็นหนึ่ง ทำไมต้องตัดทอนความทะยานอยาก ทำให้ความทะยานอยากอ่อนตัวลง เหตุเพราะพลังอ่อนโยนเมื่อเคลื่อนไหวจนถึงที่สุด จะกลายเป็นพลังที่เข้มแข็ง อ่อนนุ่มเมื่อถึงที่สุดจะกลายเป็นแข็งแกร่ง ดังนั้นขอให้ควบคุมความอ่อนโยนให้ดี เมื่อควบคุมได้ดีจึงเข้มแข็ง ชีวิตดุจสนามรบ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดจะต้องฮึดสู้ ก่อนที่จะลุกขึ้นมาฮึดสู้ ก็จะต้องรวบรวมพลัง ไม่ให้กระจัดกระจาย ไม่ให้สิ้นเปลือง และพลังยังต้องไหลเวียนดี ไม่อุดตัน เป็นการรวบรวมพลังในอึดเดียว แบบนี้จึงเรียกว่าพลังที่เข้มแข็ง หากจิตฟุ้งซ่านจนว้าวุ่น ก่อเกิดสงครามระหว่างฟ้ากับคน ข้อกังขาต่างๆในสมองผุดขึ้นมากมาย จึงเกิดความไม่มั่นใจ และท้อถอยในที่สุด เมื่อพลังกระจายหายไป เราจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร ครั้งแรกล้มเหลว ครั้งที่สองไม่เชื่อมั่น และครั้งที่สามเริ่มท้อถอย สิ่งที่เข้มแข็ง แท้จริงคือความเชื่อ ความศรัทธาที่แน่วแน่ การเลือกสรรสิ่งที่ถูกต้อง ความอดทนที่ทรหด และความจดจ่อที่มั่นคง ทั้งสี่ประการนี้ ล้วนต้องอาศัยจิตที่มั่นคง ไร้กังวล การตัดทอนความทะยานอยาก คือการดับจิตที่ฟุ้งซ่านเลยเถิด เมื่อทำเช่นนี้ได้ จิตจึงสงบนิ่ง พลังชีวิตจึงพุ่งทะยาน นี่คือความหมายอันลึกซึ้งของประโยค ตัดทอนความทะยานอยาก เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 16 มกราคม 2568